สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้ก็จะพามาเดินตลาดบ้านใหม่นะครับ มา อัปเดตกันหน่อยว่าตลาดบ้านใหม่ทุกวันนี้เป็นยังไงบ้าง มาเดินหาของกินครับวันนี้
กุ้งสองว่าติดกุ้งสองอ่ะ จอสองกล่อง ไปหน่อยมาทอดต่อ ครับผมถ่ายเยอะๆเลยครับ
ครับ
น้ำมันป้าใหม่ใส่พริกเลยครับ ป้าน้ำมันป้าไปตรวจแล้วครับ
ครับ
สินค้าปลอดภัยน้ำมันใหม่สะอาดตลอด ก็ขายแค่2 วันเอง ลงกุ้งเลย
จอปูนะครับร้านนี้ นี่ก็เป็นร้านกาแฟโบราณนะครับ ร้านแปะเอ้ย เดี๋ยวเราลองเข้าไปชิมดูครับ
อร่อยครับแต่ชาผสมโกโก้อร่อย
นี่เป็นเมนูนะครับ
หน่อเฮียงเลี้ยง ครับ หน่อเฮียงหนึ่ง อยากให้นั่งก่อนนะครับ นั่งก่อนครับ เดี๋ยวมีชาให้จิบ
พี่แนะนำกาแฟหน่อย
เมนูแนะนำนะครับเป็นหน่อโขเลี้ยงเป็นเมล็ดกาแฟแท้ๆนะครับโครงการหลวงของชุมพรกับเชียงใหม่
ครับ ครับ
ซื้อเมล็ด ขาวๆมาแล้วพี่คั่วเองครับแล้วก็แนะนำให้ทานตัวนี้หน่อโขเลี้ยง
ครับ
โขเลี้ยงสองขมหน่อก็เจ๊กหนอซาสีโขก็ขมเลี้ยงก็เย็นจ้ะ
เดี๋ยวผมเอาแก้วหนึ่ง
ได้ครับขอหน่อโขทางนี้หนึ่งนะจ๊ะลูก ใช่จ้ะเป็นชื่อภาษาจีนแต้จิ๋วจ้ะ แต่อยากให้นั่งก่อนนะครับเดี๋ยวมีชามะลิให้จิบ
บรรยากาศดีครับ จิบชา
เดี๋ยว
มีคนเลี้ยงชาครับวันนี้ <laughs> นี่นะครับกาแฟที่ได้ทุกคน นี่ครับกาแฟที่ได้ เดี๋ยวมาชิมรสชาติกัน เข้มมากครับ เข้มหอม หอมเป็นกาแฟคั่วนะครับ อ่ะกาแฟหมดแล้วครับทุกคน เดี๋ยวไปเดินเที่ยวกันต่อข้างใน
กาแฟหมดแล้วก็ล้างถ้วย
<laughs> ล้างไม่มีตังค์จ่ายล้างถ้วย ผลไม้สดๆนะครับ บรรยากาศก็เป็นตลาดเก่าตลาดวินเทจนะครับ ที่ยังอนุรักษ์ไว้อยู่
เดินไปสิเดินไป
ยังคงความมีเสน่ห์ มาจุดนี้ก็จะเป็นคลองนะครับ นี่ปกติก็จะมีเรือให้นั่งริมคลองด้วยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นชมรมนางรำนะครับ วันนี้ไม่มีต้องมีวันอาทิตย์ ผมมาวันเสาร์นะครับ
ข้าวโพดจ้า
มาดูสุดหล่อทำขนมอีกแล้ว อ้าวเดี๋ยวทำขนมให้พี่ดูหน่อย
เดี๋ยวต้องทำน้ำตาลก่อน
อ๋อ ทำน้ำตาลอ่อน ไว้ใส่นี่ใช่ไหม
ต้องรอก่อน
ครับ กล้วยปิ้งนะทุกคน กล้วยปิ้งน้ำเชื่อม
เจ้าเดียวทำเองเจ้าของเองนะคะปั้นติดอกไม่มีน้ำมันกรอบอร่อยชิมฟรีค่ะ เจ้าของมาขายเองเลยนะคะ
ปลาดุกอบโอ่งครับ
จบว่าไง เอาอะไรคะ เออข้าวตังค่ะข้าวตัง ใช่
อะไร มะพร้าวถุงละ50
ไม่อยู่ พรุ่งนี้มาดิวันนี้ ลงไหนกันคะ
ครับ
ต้มจ้าถุงละ30 บาทค่ะ
โซนนี้ก็จะมีของแห้งด้วยนะครับ บ้าบินมะพร้าวอ่อนนะครับ
จ้าชิมได้นะจ้าจะได้บอกเขาได้ว่าอร่อยจริง
ครับ
คนยังไม่ขายเลย
โอ้โหครับวันนี้น้ำขึ้นเยอะเลย
ถ่ายกุ้งด้วยถ่ายกุ้งด้วย
ครับเดี๋ยว โอ้โหครับ วันนี้น้ำขึ้นเยอะเลยครับทุกคน นี่ริมตลิ่งเลย แม่น้ำบางปะกงนะครับที่เห็นนี่ครับ ยาวสุดลูกหูลูกตาเลยนู่น กินก๋วยเตี๋ยวริมน้ำได้เลยครับ ที่เห็นนี่คือแม่น้ำบางปะกงนะครับ ตรงนู้นเป็นสะพานรถไฟข้ามแม่น้ำ
ไปกินก๋วยเตี๋ยวที่แปลงยาวมา
ใช่
หนูติดตามพี่
อ๋อ นี่เดี๋ยวเรามาดูกุ้งกัน
ใหญ่เลย
ครับ กุ้งแม่น้ำใช่ไหมครับ อันนี้ขายยังไง
ขายเป็นตัวค่ะ ตัวละ40
ตัวละ40พร้อมทำให้ด้วย
ใช่จ้ะ
อ๋อครับ มาชิมกุ้งแม่น้ำกันได้ครับทุกคน
ด้านในด้านในด้านนะคะ ชากาแฟ ก็มีนะคะ
ขนมปังปิ้งใส่ไส้นะครับ
กลับบ้านได้นะคะด้านในนั่งได้นะคะห้องแอร์เย็นค่ะชากาแฟไอศกรีมก็มีนะคะ
ขายยังไงครับปังปิ้ง
20 บาท
ครับเดี๋ยวเอาให้พี่ชุดหนึ่ง
ไส้อะไรคะเอา
เอาสี่อัน พี่เอาสี่อันสี่ไส้นี้ไส้นี้ไส้นี้อันนี้อะไร
มะพร้าวอ่อน
อ่า
ได้ค่ะแล้วสักครู่นะคะ ขนมปังปิ้งเตาถ่านค่ะชิ้นละ20 บาทนะคะสั่งกลับบ้านได้ค่ะด้านในนั่งได้นะคะห้องแอร์เย็นค่ะ ชากาแฟไอศครีมก็มีนะคะ ของน้องหน้าเลย
เพื่อนๆที่อยากมาเที่ยว ตลาดที่เป็นวินเทจแล้วก็มีความเป็นเสน่ห์ ที่ยังเหลืออยู่นะครับก็ตลาดบ้านใหม่ วันหยุดเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ มาเที่ยวได้เลยที่นี่ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย